พาเองค่ะ
ตำหมดเลย เริ่มแล้วเริ่มที่แซ่บแล้วเริ่มจะทำเมนูแล้ว สำหรับคืนนี้ครับผัดเปรี้ยวหวานเนื้อแม่มากินข้าวนำกันครับ
กินกับบักแตงกับบักเหนียว
อันนี้คือแครอทนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีขนมหวานด้วยวันนี้ สามกษัตริย์ มีสามอย่าง สามกษัตริย์เลยวันนี้ สำหรับ ครัวอยู่ที่ใกล้กับรถหัวหน้า ใกล้กับพานพระ มาตรงนี้ทีไรสถานที่จะแคบนะครับพี่น้องกันหลายหลายพอ สวัสดีแม่หมูมั่นคงครับไม่รักก็บอกสวัสดีจ้าบ่าวนนท์สวัสดีครับแม่สวัสดีย่ำมือแรงเด้อหนึ่งเข่าไปพร้อม เบืองไรสวนบ่าวนนท์ไปน้ำขั้นสันบ่เถาสีขาเจ้าเด้อ นะครับพร้อมแล้วนะเหลือติดฉากบัดนี้ติดจอแล้วเหลือติดฉากขึ้นคานไฟก็จบแล้วนะครับพบกัน3 ทุ่มไปฮอดตลอดซอดแจ้งเบิงฟรีเบิงฟรีแม่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้บ้านไกลบ้านไก่นางรถลงเลียมาไวไววัดจอมศรีบ้านพันดอนกลุ่มภาวะปีเบิงฟรีสอดแจ้ง อันบางเว้นนั่นก็ล่มแม่ล่มก็คือฝนสิตกบักกะบกกะสิโลนนี่แหละบานนว่าสิไลสดแล้วมันมีเพลงลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ไลสดปกติบานนมาถึงหน้างานบานนก็สิไลเนาะนะครับเนื่องจาก หลายๆอย่างล้างมือกะไลล้างมือกับบอไลแต่พยายามจะไลนะครับเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกันเนาะแม่ บานน29แสดงที่วัดหงศรีสาแรดพุทธไทยสงฆ์แม่นครับ คุณพ่อเอี่ยมช่วงไทยสงฆ์นะครับพยายามคอยเด้อเอาใส่ง้อน้อยเอาก้อยกระป๋อมไปฝากคอยน้ำเนี่ย วัด ศรีสาแรดหลวงพ่อ หลวงพ่อ พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นะครับบนปีแล้วไปฝนตกบนนู้นบ่ได้ไปนะปีนี้นะครับมีบุญเตรียมเด้อ29เฮ็ดบุญวัดหลวงพ่อศรีสาวแรดพุทธไทยสงฆ์นะเตรียมเงินไว้เงินออกพอดี29นะเตรียมร่วมบุญนะครับเดี๋ยวบนสิพาเฮ็ดบุญ บนนจะ พาสร้างบุญไว้ได้หลาย เมื่อวานอนุโมทนาบุญกับพี่น้องป้องปายบ้านเหนือบ้านไก่ทั้งต่างประเทศทั้งฝั่งแม่น้ำโขงก็ดีครับร่วมบุญกับบ่าวนนท์มาที่วัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคาย 4,340 บาท ร้อยเบิ่นเบิ่นวนเบิ่นอยู่ยอดถาดบนเด้อพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบุญนำบ่าวนนท์ขอให้เจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้ได้บุญหลายๆบุญคำนำสู้เจ็บมองใดปวดมองใดก็ให้เจ้าสวงเจ้าเศร้าให้บุญบารมีพระธาตุบางพวน นำปกปักรักษาอีพ่ออีแม่สุปูสุคนให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงให้ได้พบพ่อหน้าตากันเด้อแม่เด้อ สวัสดีแม่ประสุธามหานาแม่กนิษฐาด้วยนะ